สถานการณ์ในแนวพรมแดนนะครับที่ติดระหว่างฝั่งเมียนมาแล้วก็ไทยที่กองทัพว้าอยู่ตอนนี้ที่กำลังมีปัญหากันอยู่เรียกได้ว่าเราคงต้องติดตามกันแบบวันต่อวันเลยนะครับ เพราะว่าเหลืออีกเพียง6วันเท่านั้นจะถึงขีดเส้นตายที่กองทัพไทยนั้นยื่นคำขาดให้กองทัพว้าถอนกำลังออกจากพื้นที่
ในฐานะเราเส้นรับผิดชอบดูชายแดน เราก็มีความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับ ไม่มีใครที่สามารถรุกรานเราได้ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเราปกป้องตัวของประเทศเราเองอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับทางว้าเองก็ได้ออกแถลงการแล้วก็บอกว่าอย่าไปเชื่อในสิ่งที่สำนักข่าวหลายๆสื่อพยายามที่จะประโคมภาพของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทางว้านั้นพยายามอย่างยิ่งในการแสวงหาสันติภาพในพื้นที่ตรงนั้นระหว่างไทยกับกองทัพว้า แต่สำคัญที่สุดนะครับในแถลงการนั้นไม่ได้มีประโยคไหนที่จะออกมาบอกว่ากองทัพว้านั้นพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะถอนกำลังออกจากพื้นที่ที่กำลังพิพาทกันอยู่
เขาไม่มีอิทธิพลเขาไม่มีปัญญาที่จะทำอะไรที่จะมากดดันประเทศไทย
มาร่วมกันอัปเดตข่าวสารแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไปพร้อมกันกับผมเก่งกศิรัตน์และ World Story ครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหารายการของเราในวันนี้นะครับผมมีข้อมูลดีๆมาฝากนะครับเราต่างรู้นะครับว่าการดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าการดื่มน้ำนั้นจะช่วยเสริมสร้างระบบเผาผลาญให้กับร่างกายเรานะครับและวันนี้ผมก็มีน้ำดื่มดีๆมาแนะนำทุกคนนะครับนั่นก็คือขวดนี้เลยครับน้ำด่างอิชิตันเฮลตี้ที่มีค่า pH อยู่ที่ 8.5 เหมาะสำหรับการสร้าง balance ให้กับร่างกายของเราเมื่อร่างกายเราสมดุลแล้วระบบการทำงานของอวัยวะภายในก็จะดีขึ้นตามด้วยนะครับและที่สำคัญน้ำด่างขวดนี้นะครับไม่มีน้ำตาล0แคล0โซเดียมรสชาติหอมอร่อยดื่มง่ายแล้วก็ดื่มแทนน้ำเปล่าได้ทุกวันเลยครับหากใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับหรือว่าจะเป็นทาง LINE แอดก็ได้ที่ @ichitanhealthy หรือว่าจะเป็นทางช่องทางออนไลน์อื่นๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee หรือว่าใน Lazada ครับ และต้องขอขอบคุณทางอิชิตันด้วยนะครับที่สนับสนุนรายการของพวกเราให้มีคอนเทนต์จากทั่วโลกไว้แลกเปลี่ยนกับคุณผู้ชมในทุกสัปดาห์อย่าลืมดื่มน้ำด่างดีๆสักขวดก่อนเริ่มต้นวันใหม่นะครับ สถานการณ์ในว้าตอนนี้หลายฝ่ายกำลังกังวลนะครับว่าถ้าเกิดเลยวันที่ 18 ธันวาคมไปแล้วกองทัพว้าไม่ยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่จะเกิดอะไรขึ้นแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาว้าได้ออกมาแถลงการนะครับว่าพวกเขาเองไม่เคยคิดที่จะเป็นศัตรูกับไทยและพวกเขาเองก็พยายามแสวงหาสันติภาพอย่างไม่หยุดยั้งมาตลอด และที่สำคัญนะครับเขายังได้โทษสื่อนะครับว่าเป็นฝ่ายประโคมข่าวทำให้เรื่องนี้มันบานปลายขึ้นมา แต่ต่อให้พวกเขาจะแถลงการออกมาสวยหรูแค่ไหนนะครับก็ไม่มีประโยคไหนในแถลงการนะครับที่จะบอกว่าพวกเขาจะถอนทัพไปภายในวันที่ 18 นี้ หลายฝ่ายเลยกังวลนะครับว่าไอ้คำว่าสันติภาพที่เขาพยายามแสวงหาอยู่อย่างไม่หยุดยั้งนั้นอาจเกิดขึ้นได้โดยการใช้กำลังจากฝ่ายไทย เรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าว้าเองเขาก็ยืนยันมาตลอดว่าเขาไม่ได้เคยมาตั้งฐานในดินแดนของไทย และเขาก็บอกนะครับว่าถ้าเกิดเขามาตั้งฐานในดินแดนของไทยจริงก่อนหน้านี้ขุนสาก็คงไม่สามารถมาตั้งฐานทัพได้เพราะว่าฐานทัพที่ว้าตั้งอยู่ปัจจุบันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ขุนสาเคยยึดมาก่อน เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นไทยเมียนมาหรือว่าว้าต่างฝ่ายก็ต่างถือแผนที่คนละฉบับนะครับและที่สำคัญนะครับถึงแม้ว่าเราจะสามารถผลักดันกองทัพว้าออกจากพื้นที่ที่เราอ้างว่าเป็นพื้นที่ของเราได้พื้นที่ตรงนี้ก็ยังคงเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกับเมียนมาเหมือนเดิมอยู่ดี แต่ถ้าเรามองจากคนหน้างานคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จริงๆเราก็จะเห็นว่าพื้นที่กว่า 2,400 กิโลเมตรที่ไทยกับเมียนมานั้นติดกันผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นพวกเขาก็อยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยกันมาตลอดมีการข้ามพรมแดนไปมามีการค้าขายทั้งแบบทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการรวมถึงเจ้าหน้าที่ทั้ง3ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไทยฝ่ายว้าฝ่ายเมียนมาทั้ง3ฝ่ายก็มีสายสัมพันธ์อันแนบแน่นมาตลอดจนเรียกได้ว่าแทบจะเตะตะกร้อด้วยกันทุกเย็นเลยซึ่งพอเกิดเรื่องมันแดงขึ้นมาขนาดนี้ก็เล่นเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดวางตัวกันไม่ถูกเลยครับ
ผมว่าที่เป็นไปได้ที่สุดนะครับก็เจรจาไปแล้วสำแดงกำลังไปด้วยอาจจะมีซ้อมรบขนาดย่อมๆอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเพื่อใช้เครื่องมือทางทหารเนี่ยในการทำให้การเจรจามีน้ำหนักมากขึ้น แต่คิดว่ายังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าอยู่ๆทหารไทยจะกดปุ่มแล้วยิงปืนใหญ่รบเต็มอัตราศึกเลยคิดว่ายังไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคิดว่าเขาเองก็แม้จะมองว้าเป็นภัยคุกคามยาเสพติดแต่ว่าการคุยกับทุกกลุ่มรวมถึงตัวว้าเองหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันยังมีความจำเป็นอยู่ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะต้อง มาดูกันว่าจะตีจำกัดขอบเขตไม่ให้สงครามเนี่ยมันบานปลายอย่างไรแต่ถ้าลบว้าแล้วทหารพม่าเนี่ยไม่ยุ่งเนี่ยนะครับก็ฝ่ายไทยก็จะได้เปรียบหรือทำอะไรได้ถนัดมือมากขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยถ้าลบแล้วเราบอกว่าเฮ้ยตรงดอยหัวม้ามาเป็นพื้นที่เราเราก็สั่งกำลังเข้าไปขับไล่ก็เป็นการลบภายในประเทศเป็นการขับไล่กองทหารต่างชาติออกไปแต่ว่าถ้าสงครามมันสเกลใหญ่ขึ้นเช่นว้าระดมพลเข้ามาลบนะครับจากอำเภอปายเนี่ยว้าเข้าตีแถวแถวแม่อายแถวเชียงดาวมากขึ้น ทหารไทยก็ต้องโต้กลับนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นการแบบว่าอาจจะต้องยิงปืนใหญ่เข้าไปในดินแดนตรงนู้นนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของหลักอธิปไตยเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศ ก็ต้องไปคุยเหมือนกันนะครับกับทางรัฐบาลทหารเมียนมาด้วย
ถ้าเราตัดประเด็นที่ว่าทำไมเรื่องถึงเพิ่งมาแดงเอาตอนนี้ออกไปเราต้องยอมรับนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีปัญหามาโดยตลอดแล้วก็เราเองรวมถึงเมียนมาก็ไม่เคยมีการปักปันเขตแดนกันอย่างเป็นทางการโดยหลายลูกกองกำลังฝ่ายเมียนมาก็ผลัดกันยึดครองมาโดยตลอดและไทยเองก็เรียกร้องเสมอมานะครับว่าให้ถอยออกไปห่างจากพื้นที่ของประเทศไทยและที่สำคัญในช่วง3ปีที่ผ่านมาที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นก็เรียกได้ว่าพื้นที่ที่มีปัญหาตรงนี้เนี่ยแทบจะเป็นพื้นที่สูญญากาศเลยและในช่วงสุญญากาศนั้นกองทัพว้าเองก็ได้ฉวยขยายกำลังอิทธิพลมาจนประชิดกับแนวชายแดนไทยจนสามารถขยายเส้นทางลำเลียงยาเสพติดแล้วก็สร้างเขตอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดท่าขี้เหล็กได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากที่เคยเป็นกองทัพกลุ่มชาติพันธุ์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเมียนมากลายเป็นว่าตอนนี้ว้าได้สร้างผลกระทบให้กับไทยโดยตรงแล้วและแน่นอนครับปัญหายาเสพติดจะต้องเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนจนหลายฝ่ายคิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องจัดการกับปัญหาว้าสักที
ถ้าเขาใหญ่เขามีอิทธิพลก็มีอิทธิพลอยู่ในประเทศของเขาเราไปทำอะไรไม่ได้แต่เขาไม่มีอิทธิพลเขาไม่มีปัญญาที่จะทำอะไร ที่จะมากดดันประเทศไทยหรือจะทำให้เราจะจำเป็นจะต้องไปสนับสนุนเขาในเรื่องของการ ผลิตยาเสพติดอย่างแน่นอนนะครับ
อีกด้านคือประเด็นเรื่องสงครามแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งถ้าเกิดสมมุติกองทัพไทยเราตัดสินใจโจมตีว้าจริงๆคนที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดอาจจะไม่ใช่ไทยนะครับแต่อาจจะเป็นรัฐบาลทหารเมียนมาแล้วก็พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ที่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าสงครามที่มีอยู่ในพื้นที่รัฐฉานตอนนี้ระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมากับฝ่ายต่อต้านว้าเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญและถ้าเกิดการโจมตีเกิดขึ้นจริงๆเกมทั้งหมดอาจจะพลิกกระดานเลย ว้าเนี่ยเป็น backup สำคัญให้กับกองทัพฝ่ายต่อต้านในพื้นที่รัฐฉานนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพโกก้างหรือว่ากองทัพปะหล่องแล้วก็กองทัพน้อยใหญ่ที่กำลังสู้รบกับรัฐบาลทหารอยู่ในพื้นที่รัฐฉานถ้าเกิดสมมุติว้าพลาดท่าเสียกำลังขึ้นมาแน่นอนว่ากลุ่มติดอาวุธที่ต่อต้านรัฐบาลต่างๆก็จะต้องด้อยประสิทธิภาพในการต่อสู้กับรัฐบาลของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์อย่างแน่นอนและที่สำคัญนอกจากนั้นนะครับพลเอกอาวุโสมินออนไลน์อาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการยึดพื้นที่ในเมืองสำคัญที่อยู่บริเวณรัฐฉานทางตอนเหนือกลับคืนมาจากฝ่ายต่อต้านก็ได้รัฐบาลปักกิ่งเองก็ไฟเขียวให้รัฐบาลเนปิดอร์จัดการกับความไม่สงบที่เกิดขึ้นในเมียนมาแล้วหนำซ้ำนะครับรัฐบาลปักกิ่งเองก็ยังตัดหางฝ่ายต่อต้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเส้นทางการค้าที่ถูกปิดตายอยู่อาจจะกลับมาคึกคักอีกครั้งและแน่นอนว่าพลเอกอาวุโสมินอองไลน์อาจจะได้ต่อลมหายใจตัวเอง และสงครามอาจจะต้องยืดเยื้อแน่ครับ ถึงตอนนี้ว้าเองอาจจะต้องคิดให้ละเอียดนะครับว่าผลประโยชน์เรื่องยาเสพติดมหาศาลอำนาจของกองทัพในการเจรจากับรัฐบาลทหารเมียนมารวมถึงอิทธิพลของตัวเองในพื้นที่รัฐฉานนั้นกำลังอยู่ในความเสี่ยงบนความขัดแย้งทั้งหมดนี้
ก็ต้องดูเรื่องของท่าทีของเจ้ายอดศึกสภากอบกู้รัฐฉานนะครับเพราะว่าเขาเป็นกองกำลังขนาดใหญ่เหมือนกันถ้ามันรบกับว้าจริงๆเนี่ยตัวแปรของเจ้ายอดศึกมีความสำคัญทีเนี้ยถ้าระยะยาวผมคิดว่ากองทัพไทยต้องคิดถึงการมีสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรเป็นคุณต่อคนไทยนะครับเราบอกว่าว้าสร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรกับไทยไหมเรายังไม่เห็นตรงนี้ชัดเจนว้าผลิตยาเสพติด แล้วว้าก็ละเมิดเขตแดนเราพูดอะไรกับว้าว้าก็เป็นตัวของตัวเองว้าไม่ฟังว้าก็ไม่ได้พึ่งเรามากนะครับเพียงแต่ว่าคนไทยเป็นนะครับบางกลุ่มก็เป็นลูกค้า รับยาเสพติดจากว้าอันนี้มันก็ผิดกฎหมายใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ได้มีคนว้ามาทำงานเยอะแยะคนว้าไม่ได้เป็นพื้นฐานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยคนว้าไม่ได้อยู่ในระบบกฎหมายนะครับควบคุมประชากรพลเมืองของประเทศไทยซึ่งผิดกับไทยใหญ่ นะครับไทยใหญ่จะมีตรงนี้อย่างชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นไทยใหญ่จะพึ่งไทยโดยอัตโนมัติเพราะนั้นเวลาทหารไทยสั่งให้ไทยใหญ่แบบเฮ้ยตั้งฐานไว้แค่นี้พอนะห้ามล้ำแดนนะคุณอยู่แค่นี้นะเขาฟังนะครับซึ่งที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้แต่ว้าไม่ฟัง
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับนั่นก็คือความขัดแย้งที่มีอยู่ในตอนนี้ระหว่างไทยว้าและก็เมียนมา หลายสื่อในเมียนมานั้นแทบจะไม่พูดถึงประเด็นนี้เลย ถ้าจะมีก็คงจะมีแค่สำนักข่าวอิรวดีนะครับที่ออกมารายงานว่าเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมามีการหารือกันครับระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเมียนมาโดยฝั่งไทยนั้นได้ส่งคุณดุสิตมานพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็ฝั่งเมียนมานั้นได้ส่งคุณตานเสวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมามาหารือในประเด็นนี้โดยไทยได้เป็นฝ่ายเรียกร้องขอให้เมียนมานั้นจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ เพราะก่อนหน้านี้ทางว้าเองก็ได้มาบอกว่าปัญหาที่มีอยู่ในเรื่องพรมแดนทางเมียนมาเองต้องเป็นฝ่ายจัดการไม่ใช่กองทัพว้า ซึ่งสุดท้ายแล้วภาพรวมของการหารือนั้นก็ไม่ได้ข้อสรุปอะไร นอกจากนั้นก็ยังไม่มีสำนักข่าวไหนที่จะมาเกาะประเด็นนี้เลยเลยสรุปได้นะครับว่าท่ามกลางความขัดแย้งของสงครามเมียนมาครั้งนี้ กระแสสังคมคงไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหม่ขึ้นอีก โดยมีไทยกระโดดเข้ามาอยู่ในเกมนี้ด้วยครับ การเคลื่อนไหวหลังจากนี้ต้องจับตานะครับ เพราะทุกการตัดสินใจทั้งว้าและไทยมีราคาที่ต้องจ่าย และต้องไม่ลืมว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อปี 2545 ที่ไทยกับกองทัพว้านั้นมีข้อพิพาทกันเรื่องดินแดน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นถูกพิสูจน์แล้วนะครับว่ากองทัพไทยเราเอาจริง และถ้าสงครามนั้นยืดเยื้อเมื่อไหร่ ปัญหาเรื่องผู้ลี้ภัย เรื่องยาเสพติด หรือความไม่สงบตามแนวชายแดน จะต้องรุนแรงขึ้นอีกแน่นอนครับ ถ้าชอบเรื่องราวของพวกเราใน World Story นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของ PPTV ด้วยนะครับ